สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศ Hitachi Made in Japan ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือรุ่น EP-A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ EP-A หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่น EP-A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มาในสีดำ และ EP-A หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ มาในสีขาวค่ะ และทั้งสองรุ่นนะคะมาพร้อมรีโมทคอนโทรลเพิ่มความสะดวกสบาย ให้คุณสามารถควบคุมการทำงานได้จากทุกมุมห้องได้ในทุกเวลาที่ต้องการค่ะ โดยทั้งสองรุ่นจะมีขนาดเท่ากัน คือ กว้าง สี่สิบสาม เซนติเมตร สูง ห้าสิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร และหนา ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญในการเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็คือจะต้องเลือกให้มีขนาดเหมาะสมกับพื้นที่ห้องค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิรุ่น EP-A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหมาะสำหรับใช้ฟอกอากาศในพื้นที่ห้องไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีอัตราการหมุนเวียนของอากาศ หรือที่เรียกง่ายๆว่าอัตราความเร็วในการฟอกอากาศอยู่ที่ เจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีค่ะ และสำหรับรุ่น EP-A หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ จะเหมาะสำหรับใช้ฟอกอากาศในพื้นที่ไม่เกิน สี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ และมีอัตราความเร็วในการฟอกอากาศอยู่ที่ หกจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิทั้งสองรุ่นนี้นะคะ มีโหมดทำความชื้นในห้องด้วยค่ะ อากาศร้อนๆ เปิดแอร์เย็นๆ แบบนี้นะคะ ก็ทำให้อากาศภายในห้องแห้ง แล้วก็มีความชื้นต่ำค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการหายใจไม่สะดวก แล้วก็ผิวแห้งค่ะ ซึ่งโหมดทำความชื้นของทั้งสองรุ่นนี้แก้ปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิ Made in Japan รุ่น EP-A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ EP-A หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ให้คุณเลือกทำความชื้นได้ถึง สอง ระดับ ได้แก่ ทำความชื้นในห้องมีความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่สามารถทำงานร่วมกับโหมดฟอกอากาศอื่นๆได้ ความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีต่อผิว แต่ไม่สามารถใช้งานร่วมกับโหมดฟอกอากาศแบบอื่นๆได้ค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์วัดระดับสารปนเปื้อนในอากาศ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าอากาศในบ้านของคุณสะอาด ปลอดภัยต่อสุขภาพอย่างแท้จริงค่ะ โดยหากสัญญาณไฟขึ้นเป็นสีเขียวนิ่งๆ แปลว่าอากาศสะอาดไร้สารปนเปื้อน หากสัญญาณไฟสีเขียวกระพริบแบบนี้ แปลว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในอากาศค่ะ ทีนี้เราลองมาเปิดดูภายในตัวเครื่องกันดีกว่านะคะ ภายในตัวเครื่องค่ะจะประกอบไปด้วยแผ่นกรองชนิดต่างๆนะคะ อย่างชิ้นนี้เนี่ยก็คือแผ่นกรองหยาบหรือว่า pre-filter ซึ่งฝุ่นที่ถูกดูดเข้ามานะคะ ก็จะมาถูกดักจับที่ชั้นนี้ก่อนเลย และแผ่นนี้นะคะก็สามารถนำไปล้างทำความสะอาดได้ เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่เหมือนใหม่ค่ะ และยังเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็แผ่นกรองชิ้นอื่นๆอีกด้วยค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิรุ่น EP-A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ EP-A หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามารถกำจัดฝุ่นพิษ หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยความสามารถของแผ่นกรอง เฮปา ใครๆก็บอกนะคะว่าเครื่องฟอกอากาศที่บ้านเนี่ยมีแผ่นเฮป้าเหมือนๆกัน แต่ลองแกะออกมาดูจะเห็นว่าแตกต่างค่ะ เพราะว่าของฮิตาชินะคะ แผ่นกรองเฮป้าจะมีความหนามากๆ แล้วก็มีขนาดครอบคลุมตัวเครื่องค่ะ แล้วก็ยังมีอายุการใช้งานยาวนานเฉลี่ยที่ แปด ปีค่ะ นอกจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะคะ แผ่นกรองเฮป้าของเครื่องฟอกอากาศฮิตาชิยังสามารถดักจับไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา ละอองเกสรดอกไม้ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้ประเทศอังกฤษหรือ Allergy ยู เค ที่เป็นสถาบันวิจัยโรคภูมิแพ้ระดับโลก ว่าเครื่องฟอกอากาศฮิตาชิสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ได้จริงค่ะ ถัดมาที่แผ่นกรองพิเศษขจัดกลิ่นรุนแรงค่ะ ซึ่งแผ่นนี้นะคะสามารถกำจัดกลิ่นได้หลากหลายชนิดอย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ถึงในระดับโมเลกุลอีกด้วยล่ะค่ะ กลิ่นตัว กลิ่นอาหาร กลิ่นปลาเน่า ผักเน่า ห้องน้ำ น้ำเสีย เรียกว่ากำจัดได้ครบหมดเลยค่ะ ซึ่งแผ่นกรองชิ้นนี้นะคะ มีส่วนประกอบหลักที่สำคัญ สาม อย่างค่ะ ก็คือ Catalytic Activated Carbon Activated Carbon และก็ Zeolite ค่ะ ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกันนะคะ จะสามารถกำจัดกลิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ เก่งขนาดนี้แถมยังทนมากๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ปีค่ะ เพราะรุ่นนี้มีระบบทำความชื้นค่ะ และในการทำความชื้นนะคะ เราก็จะต้องเติมน้ำลงไปในเครื่องฟอกอากาศค่ะ และแผ่นกรองความชื้นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านกระบวนการป้องกันแบคทีเรียและเชื้อรามาแล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีคราบสกปรกหรือว่าเชื้อราสะสมอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อสุขอนามัยที่ดี ควรหมั่นล้างแผ่นกรองความชื้น ถาดรองน้ำ และช่องใส่น้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ วิธีการล้างแผ่นกรองความชื้นก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ แช่น้ำหรือน้ำอุ่นที่ผสมน้ำยาล้างจาน ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้ล้างน้ำเปล่าจนสะอาด เขย่าเพื่อเอาน้ำออกให้หมดนะคะ เครื่องฟอกอากาศ Hitachi Made in Japan รุ่น อี พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ อี พี เอ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ มาพร้อมโหมดการทำงานถึง หก โหมดด้วยกัน ได้แก่ โหมดฟอกอากาศปกติ โหมดกำจัดละอองเกสรดอกไม้ โหมดกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ อย่างที่บอกไปนะคะว่าแผ่นกรองกลิ่นของสองรุ่นนี้คือเลิศจริงๆ กำจัดกลิ่นออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โหมดทำความชื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหมดทำความชื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีต่อสุขภาพผิว และโหมดประหยัดพลังงานค่ะ ตอนกลางคืนอยากจะเปิดเครื่องฟอกอากาศขณะนอนหลับ แต่กลายเป็นว่ายิ่งนอนไม่หลับ เพราะว่าไฟสัญญาณของเครื่องสว่างเกินไป เครื่องฟอกอากาศ Hitachi Made in Japan รุ่น อี พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ อี พี เอ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามารถลดความสว่างของสัญญาณไฟได้ค่ะ ใครที่กำลังเป็นกังวลในเรื่องของสุขภาพของคุณและคนในครอบครัว และกำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่สามารถกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังมีโหมดทำความชื้น ผลิตจากวัสดุที่ได้มาตรฐาน พร้อมเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริง ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น Made in Japan ขนาดนี้ ลองเอาเครื่องฟอกอากาศฮิตาชิรุ่น อี พี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ อี พี เอ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปวางที่บ้านสักเครื่องสิคะ รับรองว่าอากาศสะอาดปลอดภัยแน่นอน
Hitachi, inspire the next.